ไก่
อืม
เร็ว
โยนเลย
ทำทาคือ
อืม คือสิม่วนคักเนาะ โอ้ย ม่วนหยังกระดอกกระเดี่ย โอ้ยแล้วสิแค้นน้ำลาย โอ้ยหัว
ใจขาตายหัว
ใจสิขาดเด้นั่น <laughs> โยนเลย โยนใส่แพ้วเออ เอ้ย <laughs> ม่วนโพดดอก โอ้ย จังนั้นก็แค้นนตัวหัวคักหัวแน่อะไร เออถึงหัวเจ้าของ หัวหยังก็ดอกกระเดียด ม่วนคัก ม่วนหลาย อึบ อึบ พอแล้วเมื่อยเมื่อย มันไห้มันหัวกันเนี่ย โอ้ แน่ โอ้ยจะเป็นเพิ่นม่วน